ครับก่อนที่ทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน
ครับ
23 ปีครับพวกเขาจะเดินทางในวันที่ 3 มกราคมนี้เพื่อไปทำการแข่งขันในศึกชิงแชมป์เอเชียที่จีน
อ่า ครับ
นะครับ 9 ถึง 27 มกราคมล่าสุดมีการประกาศรายชื่อ 23 นักเตะชุดแข่งขันในรายการนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับประกาศมาวันนี้เลยนะฮะวันที่1มกราคมต้อนรับเทศกาลปีใหม่เลยนะครับแม้จะเป็นวันหยุดแต่ก็ประกาศรายชื่อออกมานะครับ
ครับ
รายชื่อต้องบอกว่าไม่ได้พลิกโผอะไรเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับเพราะว่า ในตำแหน่งแนวรับที่ขาดสุริยาสิงห์มุ้ยไปนะครับจากเชียงรายเนี่ยนะครับก็ทำให้ได้วันชัยจารุนงครานนะครับจาก Air Force เข้ามาเป็นการติดทีมชาติครั้งแรกด้วย
ครับก็เข้ามาแทนที่
ใช่
คนอื่นก็ถือว่าเป็นผู้เล่นตัวหลักทั้งสิ้น
นะครับ
นะครับไล่เรียงรายชื่อกันสักนิดหนึ่งนะครับผู้รักษาประตูมีอภิรักษ์วรวงศ์นนท์ม่วงงามอนุสิทธิ์เติมมีกองหลังมีวรวุฒินามเวชครับสันติภาพจันง่อมจักริดเวชพิรมสารัตน์ปองสุวรรณสรึงคันพรมสุภะวันชัยจารุนงคารเนติพงษ์แสงมะหุงปวีตันตะเตมี
กองกลางเนี่ยนะฮะก็มีชัยวัฒน์บูราณนะครับรัตนากรใหม่คามิอานนท์อมรเลิศศักดิ์สุประโชคสารชาตินะครับนพพลพลคำวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญธนาสิทธิ์สิริพลานะครับพิชาอุทราสิริมงคลจิตบรรจงแล้วก็กองหน้า3รายสิริโชคกันหนูณัฐวุฒิสมบัติโยธาเจนลบสำเภาดีนะครับพวกเขาจะออกเดินทางนะครับก็ วันที่3 มกราคมนะครับที่สุวรรณภูมิเวลา 10:30 น.นะครับพูดกันนิดนึงนะครับว่าตรงนี้นะครับการหายไปของชาววัดวีรชาติพิธิวัฒน์สุขจิตธรรมกุลนะครับสุริยาสิงห์มุ้ยนะครับสุริยาสิงห์มุ้ยกับพิธิวัฒน์เนี่ยนะครับเชียงรายไม่ได้ปล่อยตัวบอกว่ามีการบาดเจ็บนะครับแต่การหายไปของชาววัดวีรชาติที่จะต้องไปเซเรโซโอซาก้าผมว่า3
3 มกราคม ครับ ครับ
key man สำคัญ
ครับ
นะครับทำให้ทีมยวบลงไปเหมือนกันนะ
อาจจะยุบลงไปแต่สุดท้ายแล้วนะครับไทยก็ได้เข้าสู่รอบของชิงแชมป์เอเชียแฟนบอลไทยก็ต้องติดตามนะครับเดี๋ยวเราจะเป็นนี่คือทัวร์นาเมนต์แรกของปี
ครับ ครับ ใช่
นะครับฝากเชียร์พวกเขาไว้ด้วยครับ